เวลา เก้านาฬิกาสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐม พระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหิดล และสถาบันสมทบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่หนึ่ง ทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาและปริญญาตรีจำนวน สิบเอ็ด รูป ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน กิตติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลจำนวน สี่ คน กิตติบัตรแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณ และศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณจำนวน เจ็ด คน โดยสภามหาวิทยาลัยมีมติพิจารณาอนุมัติแต่งตั้ง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณด้วย ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลจะขอพระราชทานเฝ้าถวายเกียรติบัตรต่อไป